สวยมานะเข้าก่อนนะครับ โอ้มานะก็ตั้งโซนสวยครับผม เสียงตีครับลูกนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโดนนะครับผมสายยาว เป็นหนึ่งแต้ม
ลูกยาวเป็นพี่เดียวแล้วตอนเนี้ย
พี่เดี่ยวตีครับ ไม่เข้าแล้วไม่ให้พี่กบเข้าแล้ว ตีติดเอาไว้ครับลูกนี้สวยงาม ลูกบนออก
อยากรู้จริงๆเลย เบียร์โดนเบียร์คนไหนเข้าไปว่าแรงดีจัง
เปลี่ยนครับ มานะเข้ามาเปลี่ยนครับลูกนี้
เรายิ่งกินยิ่งไม่มีแรงเลย
เมื่อกี้เล่นกัน4ทีมนะครับต้าเจมกับลพบุรีไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ติด2ใบ
กินเบียร์ดี้
โอ
กินเราก็เบียร์นะ
โหดจัดครับตอนนี้
อีกสักทีดิเอา
เอ้า
สักทีดิ
มานะแท็กเปลี่ยนนะครับ
อีกสักทีดิเอา
ตีโดนนี่ก็ครบ3ใบเต็มเลยนะครับพี่เดี่ยววันนี้ไปแข่งที่อบจ.สระบุรีมาด้วยนะครับ รายการทำดีเพื่อพ่อนะครับ วันที่5 อ๋อติด3ใบเลยครับ
เฮ้ย กินเบียร์แล้ว